รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะในปัจจุบันนี้นะคะ ประเทศเราค่ะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ เรียกได้ว่าหน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยก็ส่งเสริมแล้วก็ผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถเลยนะคะ เพื่อให้ผู้สูงอายุของบ้านเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี แต่ว่าในปัจจุบันค่ะข้อกังวลอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเราเนี่ยจะหันมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจังค่ะในช่วงที่เป็นช่วงใกล้เกษียณหรือวัยเกษียณไปแล้ว นั่นก็คืออาจจะไม่ทันนะคะ จริงๆแล้วเราเนี่ยสามารถดูแลตัวเองทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจเนี่ยได้ตั้งแต่เด็กๆรวมถึงวัยสาวๆเนี่ยแหละค่ะสามารถดูแลตัวเองได้ค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะ นั่นก็คือคุณมลินีนันท์ณัฐศรีวัฒน์ค่ะที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะที่จะมาพูดคุยในรายการถึงประเด็นนี้ด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า คุณมลินีนันท์ยังสวยอยู่เลยยังดูสาวอยู่เลยค่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ค่ะ 70แล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> เขาบอกว่าขึ้นสะพานพระราม7แล้วค่ะแบบนี้
<laughs> อื
ค่ะ
ม
สำนวนของคนแก่แบบเราก็ดีใจจังเลยได้ขึ้นสะพานพระราม7 แล้วค่ะ
<laughs> ค่ะตอนนี้นี่สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดีฮะไม่มีโรคประจำตัว
อืม
ไปฉีดวัคซีนโควิดมาแล้ว3เข็ม
โอ้
สุขสบายดีฮะไม่มีอาการอะไรเลย
ค่ะ อย่างประเด็นหลักแน่นอนว่าคุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอย่างอายุ70ปีแล้วแล้วก็ยังแข็งแรงโรคประจำตัวก็อาจจะมีบ้างแต่ว่า
ไม่มี เข็ดเข็ดเมื่อยเมื่อยตามประสา
เมื่อยๆธรรมดาเคล็ดลับความเยาว์วัย
ค่ะ
ขอใช้คำว่าเยาว์วัยเลยดีกว่า
<laughs> ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
เราจะเห็นว่ามีตำราเกี่ยวกับของผู้สูงอายุนี่เยอะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้ขอเน้น กินน้ำค่ะ
กินน้ำ
กินน้ำเยอะๆค่ะก็จะมีที่มาก่อนก็คือว่าตอนเมื่อปี 2534 2534 นะคะ
อืม
ตัวเองอายุ 39 แล้วตอนนั้น บังเอิญเจอเป็นหนังสือเล่มเล็กๆอะค่ะ เล่มเล็กๆเป็นของหมอชาวบ้านหนูรู้จักไหมคะหมอชาวบ้านเดี๋ยวนี้ก็ยังมีนะรู้สึก
ค่ะ ค่ะ เป็นหมอที่ท้องถิ่นไหมคะที่อยู่ในท้องถิ่น
หมอชาวบ้าน หมอชาวบ้านเป็นชื่อนิตยสารนะ
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อืม
เขาก็มีหลายเรื่องจนกระทั่งมาถึงเรื่องที่สะดุดตามากคือเรื่องว่ามากินน้ำ5แก้วก่อนเช้ากันเถิดนะคะคนที่เขียนเป็นภาษาไทยนี่เขาบอกว่าได้มาจากตำราของคนจีน
อืม ค่ะ
หมอจีนเขียนว่าก็มีเจอคนแก่ผู้ชายคนหนึ่งอายุ70แต่ดูยังแข็งแรงมากนะคะคุณหมอก็เลยไปถามท่านผู้สูงอายุท่านนั้นว่าเป็นยังไงท่านก็บอกว่ากินน้ำ5แก้วทุกเช้าเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
ดิฉันอ่านก็ติดใจตรงว่าอายุ70เอ๊ะตอนนั้นดิฉันอายุ39ก็เดี๋ยวรักษาชีวิตเอาไว้อย่าเพิ่งตายซะก่อนแล้วจะได้ดูซิว่าเมื่อ70แล้วจะใช่ไหม
อืม
แล้วดิฉันก็กินน้ำ5แก้วตั้งแต่นั้นมา
คือ
วิธีกิน5แก้วกินตอนเช้า
คือทุกเช้าเนี่ยต้องกินน้ำ5แก้ว
ค่ะ ตอนเช้าตื่นปุ๊บ
ตั้งแต่วัย39 ปีจนถึงตอนนี้
9 ปี 70
โอ้ นานเหมือนกันนะคะ
ฮะ น้ำเฉยๆน้ำธรรมดาน้ำเปล่าๆ
ผลเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ตอนนี้70ก็จะได้เห็นผลตอนนี้
<laughs>
คือไม่ตื่นนอนปุ๊บอย่าเพิ่งล้างหน้าแปรงฟันนะคะ
ค่ะ
จุดสำคัญคืออย่าให้กระเพาะของเรานี่เคลื่อนไหว สมมติเราตื่นปุ๊บเราหิวใช่ไหมเราในท้องเราไม่มีอะไรเลยแล้วอยู่ๆเราก็ไปลุกขึ้นไปเคลื่อนไหวทำโน่นทำนี่บางคนลุกขึ้นออกกำลังกายโดยไม่ได้กินน้ำมาก่อน
ค่ะ
กระเพาะมันก็แห้งๆมันไม่มีอะไรมาหล่อเลี้ยงกระเพาะ เราก็กินเลยค่ะ ใหม่ๆก็รู้สึกไม่ค่อยดีใช่ไหมกินน้ำลายบูดของเราเข้าไป คือไม่ให้แปรงฟันนะคะ กินเลยค่ะ เพราะเขาบอกว่า แบคทีเรียใช่ไหมที่อยู่ในปากมันก็เป็นตัวเดียวกันกับแบคทีเรียที่อยู่ในกระเพาะ เราก็จะช่วยให้มันไปอยู่ด้วยกันก็คือเอาน้ำกินแล้วปากเราก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นบางทีปกติเราตื่นนอนถ้าเราไม่แปรงฟันเราพูดกับใครไม่ได้ใช่ไหมคะเหม็น ไม่ค่ะกินน้ำ5แก้วแล้วปากไม่เหม็นค่ะเพราะว่าแบคทีเรียมันหายไปหมดแล้ว
ค่ะ
เมื่อใหม่ๆนะคะน้ำเราก็กินครึ่งแก้วก่อน ตอนที่ดิฉันเริ่มกินนี่ตอนนั้นเคยกินอยู่แล้วหนึ่งแก้วตอนเช้าแต่ว่ากินหลังจากแปรงฟันคือแม่บังคับให้กินมาตั้งแต่เด็กนะกินน้ำ
ค่ะ
กิน1แก้วก็ไม่มีอะไรละทีนี้เริ่มกิน วันละครึ่งก่อนค่อนแก้วพอวันที่3ก็เต็มแก้ว แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งครบ5แก้วเนี่ยประมาณสัก2อาทิตย์ ทีนี้พอ2อาทิตย์นั้นเนี่ยนะฮะ ก็มันก็อาการไม่ค่อยดีนะฮะ ก็กินมาตั้งอกตั้งใจกินอาการไม่ดีก็ต้องกินสักประมาณ3อาทิตย์4อาทิตย์ตรงนั้นก็เกิดอาการตัวเองก็คือ หนาวหนาวหนาวร้อนร้อนบางทีก็หนาวสั่นบางทีก็ตัวร้อนท้องผูกท้องร่วงสลับกัน อย่างนี้นะคะปั่นป่วนไปหมดเลยร่างกายเราจะปั่นป่วนไปหมดเลยแต่
อืมมันเหมือนกับว่าร่างกายเราได้ปรับสมดุล
ไปปรับ หาปรับสมดุล พอครบสัก2 เดือนก็จะเห็นชัดเลยคือเรากินน้ำ ตอน6 โมงเช้า พอ1 ชั่วโมงคือ7 โมงรู้สึกเลยฮะพอ7 โมงปุ๊บปวดท้องฉี่อะ เข้าห้องน้ำ1 ชั่วโมงนะคะเข้าห้องน้ำ1 ครั้งพอ7 โมงครึ่งก็คือถัดมาอีกครึ่งชั่วโมงก็ครั้งที่2พอ8 โมงก็คือเป็นครั้งที่3สรุปก็คือจาก6 โมงถึง8 โมงในเวลา2 ชั่วโมงนั้น เข้าห้องน้ำ3 ครั้ง
อืม
แล้วฉี่เยอะมากแล้วน้ำฉี่ก็ขาวปกติเราเวลาเราฉี่เราจะเหลืองนิดๆใช่ไหมฮะอันนี้ขาวสิฮะเพราะว่ากินน้ำหมดเลยน้ำทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจาก8 โมงเช้าจนถึงเที่ยง ทำงานไปเลย ทำงานไม่รู้สึกหิวน้ำทำงานไม่รู้สึกปวดท้องฉี่พอเที่ยงก็จะหิวข้าวเที่ยงพอดี นะคะ
อืม
แล้วระหว่างกลางวันก็กินได้ตามปกติไม่เป็นไรกินน้ำได้เรื่อยๆ
ค่ะ
นะคะ
เรียกได้ว่าการดื่มน้ำ
ค่ะ
ทั้งในช่วงเช้าที่เราจะต้องทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วมันส่งผลให้ดีต่อสุขภาพร่างกายแล้วอย่างในช่วงระหว่างวันนะคะมีทาน
ค่ะ
น้ำอื่นๆบ้างไหมคะน้ำหวานน้ำอย่างงี้ค่ะ
ทานก็ อ๋อไม่ค่ะหลังจากนั้นเราก็กินน้ำและกินข้าวแล้วก็กินน้ำหนึ่งแก้วตามปกติมื้อเย็นก็กินข้าวกินน้ำหนึ่งแก้วตามปกติระหว่างนั้นถ้าหิวก็กินแล้วร่างกายมันจะหิวไปเองค่ะ
ค่ะ
หิวน้ำปุ๊บลุกขึ้นกินน้ำสักครึ่งแก้วสบายดีแล้วเวลาจะปวดท้องเข้าห้องน้ำก็ไปฉี่ก็เป็นอะไรไม่เป็นไรทีนี้ หลังจากนั้นสักประมาณใช้เวลาหน่อยนะคะ ประมาณสักปีหนึ่งเริ่มรู้สึกค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ผิวเราจะเนียนขึ้นนะ ผิวดีขึ้นนะ
เปล่งปลั่งด้วย
ค่ะแล้วให้ได้ผลชัดเจนที่สุดก็คือ2
ทานน้ำ
ปีหลังจากเริ่มกิน
ค่ะ
ก็จะเริ่มรู้เลยค่ะ ว่าเอ๊ะมีคนทัก หลายคนคือดิฉันเป็นตรวจเงินแผ่นดินก็จะออกไปตรวจงานต่างจังหวัดใครที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนมาพูดคุยรู้จักทำความรู้จักเขาจะทายอายุ ผิดไปประมาณ5 ปี6 ปี7 ปีหรือคนที่รู้จักอยู่ก่อนนี่เขาก็จะ
อื ม
เอ๊ะใช่คุณเหรอเอ๊ะทำไมยังเหมือนเดิมจนถึงตอนนี้70ใช่ไหมฮะ ดิฉันเจอลูกน้องเก่าที่เกษียณมาเมื่อ10 ปีที่แล้วเขาก็โวยวายว่าผอ.ไปทำอะไรมา <laughs> ทำไมยังมันยังเหมือนเดิมแล้วเอารูปมาเทียบกัน
อืม
ไม่ต่างกันเลยค่ะวันที่เกษียณกับวันนี้
อืมค่ะจริงๆแล้วการดื่มน้ำเนี่ยคุณหมอหรือว่าพยาบาลตามสถานที่ต่างๆจริงๆก็แนะนำอยู่แล้วเพราะว่าถ้าคนที่ดื่มน้ำน้อยเนี่ยแน่นอนเลยว่าร่างกายเราจะบอกได้ชัดเจนเลยก็คืออาจจะเป็นแบบรู้สึกไม่สดชื่นรวมถึงเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆด้วยแต่ถ้า
ค่ะ ฮะ เขาบอกว่าสมองก็เหมือนกันคนอายุมากๆอย่างดิฉันรู้ว่าคนที่แก่มากไปกว่านี้ก็สมองเนี่ยมันก็จะอ่อนล้าไปตามวัยทีนี้ถ้าไม่มีน้ำไปช่วยเนี่ย
ค่ะ อื ม
สมองก็จะ บางทีก็เกิดอาการอะไรได้
ค่ะ
นะคะ
แสดงว่าเคล็ดลับลำดับต้นๆหรือว่าลำดับหนึ่งเนี่ยก็คือ
กินน้ำ
ดื่มน้ำ
ค่ะค่ะ เคล็ดลับเรื่องอื่นนี่ก็จะเรียนว่า
อืม ถ้า
หลายๆท่านก็พูดแล้วบอกอะไรนะอาหารอากาศอะไรก็ว่าไปออกกำลังกายแต่อยากจะขอเพิ่มสักนิดนึงค่ะท่านผู้ชมน้ำค่ะดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
เออค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมคือจริงๆเป็นตัวอย่างที่ได้ผลมาแล้ว
นะคะ ค่ะค่ะค่ะได้ผลมาแล้วให้เห็น
ค่ะ ดื่มมาตั้งแต่ อายุ 39 จนตอนนี้
39 ค่ะ
70 ปีนะคะดูผิวพรรณอยากให้ผู้ชมได้ดูนะคะว่ายังผิวพรรณดีอยู่เลยอันนี้ก็เป็นผลต่อเนื่องที่ดื่มน้ำค่ะในส่วนของน้ำที่เราเน้นย้ำไปแล้วอะค่ะอย่างเงี้ยต้องอย่างน้อยๆมันต้องควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยการออกกำลังกายด้วยส่วนเนี้ยยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะค่ะ <laughs> เอารับประทานอาหารก่อนดีไหมคะ
เอารับประทานอาหารก่อน
ทานผักเยอะนะคะท่านผู้ฟัง ตอนหลังนี่ประมาณสักปี2ปีมาหลังนี่ดิฉันเอาจริงเอาจังกับการกินผัก
ค่ะ
แต่ถ้ากินผักดิบเนี่ยมันก็กินได้น้อยๆถูกไหมคะเคี้ยวไม่กี่ทีเราก็เบื่อไม่ค่อยอยากกินดิฉันเอาใหม่ค่ะไปเอาผักสดมา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่ใน ชามเล็กๆนึ่งค่ะ นึ่งครั้งนึงกินได้2มื้อคือเช้ากับเที่ยง
ค่ะ
ก็เอาครึ่งนึงมาใส่ในชามกินข้าว กินไปกินไปมันก็หมดเองอะค่ะ
อื
แล้วมันก็จะมีผลคือ
ม
กินข้าวให้น้อยลงด้วยนะคะผู้สูงอายุเราก็ไม่ค่อยจะออกกำลังในการทำอะไรมากแล้วนะคะกินข้าวน้อยลงแค่ไม่กี่เดือนตอนนั้นน้ำหนักหายไป6กิโลค่ะ แล้วตัวเราก็เบาวิวแข็งแรงดีกินข้าวน้อยกินผักเยอะ
อืม
กินนมกินไข่กินปลาค่ะนะคะอย่ากินเนื้อสัตว์อื่นที่มันย่อยยาก
อืม
ปลาเนี่ยย่อยง่ายอย่างไก่เนี่ยมีโปรตีนมากกว่าปลาก็จริงแต่ไก่ย่อยยากกว่า
อืมค่ะ
ค่ะกินปลาด้วยค่ะปลาเนื้อปลานมไข่ ผัก
อย่างมีอาหารที่เราชื่นชอบแล้วก็รับประทานเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ค่อยมีนะคะก็กินแกงส้ม
อืม
<laughs> แกงส้มแกงกะทินะคะ
อ๋อที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูปลา
ค่ะปลาเนี่ยไม่กี่วันที่แล้วมานี่เพิ่งไปตรวจสุขภาพคุณหมอให้เจาะเลือดนะคะไขมันไม่มีเลยน้ำเบาหวานก็ไม่มีไตก็ดีตับก็ดี
อืม อืม
ค่ะความดันรู้สึก
เรียกได้ว่าสุขภาพแบบ
ค่ะ
ดีทั้งหมดเลย
ค่ะค่ะ ค่ะนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยค่ะไม่ต้องรบกวนลูกอะค่ะถ้าเราขี้โรค <laughs> ลูกก็ทำงานทำงานอ้าวพอเดี๋ยววันพุธต้องพาแม่ไปหาหมออีกอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ดิฉันก็70นี่คือยังกระโดดขึ้นรถประจำทางไปไหนมาไหนได้ไม่ต้องกวนลูก
ค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้หลังเกษียณมาแล้ว10ปีแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ในช่วงที่เราเกษียณมาแล้วอะไม่ได้ทำงานตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
<laughs> อ๋อเรื่องงานก็ ตอนนี้ที่เป็นประจำเลยก็คือออกรายการวิทยุค่ะ
อื
ก่อนหน้านี้ก็ไปที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ม
อยู่ใกล้ๆกับ
ค่ะ
NBT นะคะ
ค่ะ
แต่พอโควิดมาที่ตอนนี้ก็เลยต้อง work from home คือส่งไปทางมือถือค่ะนะคะทุกวันอาทิตย์
อ๋อ อ๋อเราอัดเองอยู่ที่บ้านแล้วก็ส่งไปต่อ
ค่ะค่ะ ใหม่ๆก็ออกสด แต่ว่ารู้สึกเสียงมันไม่ค่อยดี ก็เลยอัดเทปค่ะตอนนี้อัดเทป
ค่ะ
แล้วเราก็ฟังเสียงเราก่อน
ค่ะ
เสียงดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม
<laughs>
เสียงดีขึ้นกว่าเดิมนะ
ค่ะทั้งเรื่องน้ำแล้วอาหารการกินแล้วต่อไปเป็นการออกกำลังกายบ้างเพราะว่าสุขภาพร่างกายเราก็ต้องมีการออกกำลังกายอยู่แล้วไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ค่ะกินแล้ว ค่ะค่ะค่ะ ตอนทำงานอยู่นะคะออกตรวจต่างจังหวัด พอตอนเย็นๆเลิกงานแล้วคิดถึงลูกคิดถึงครอบครัว ไปออกกำลังกายดีกว่า ก็เลยลุกขึ้นไปหัดเต้นแอโรบิก
อ๋อแอโรบิก
ไปจังหวัดไหนไปเต้นจังหวัดนั้นนะฮะแต่ละจังหวัดจะมีสไตล์การเต้นที่ต่างกัน
ค่ะ อืม
จนคนที่นั่นเขารู้จักแล้วสตงคนนั้นน่ะคนที่พอมาแล้วไม่พูดไม่จาไปเต้นแอโรบิก
ค่ะ
ไปหมดเลยฮะ9จังหวัด เป็นที่รู้กันนะคะไปเต้นแอโรบิกตอนนั้นอายุยังน้อยก็เต้นหนักๆแรงๆนะฮะ พอตอนหลังๆเกษียณมาแล้วนี่ก็ยังเต้นอยู่นิดหน่อยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆจะเบาลง
ค่ะ
นะฮะช่วงนี้ก็ไม่ได้เต้นแล้วล่ะค่ะโควิดทำเหตุนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดินค่ะ เช้าก็เดินจากบ้านไปที่สนามหน้าเมืองขาไป15นาทีขากลับ15นาทีได้แล้วครึ่งชั่วโมงละ
อืม ได้ละครึ่งชั่วโมงไม่ต้องใช้รถเลย
แล้วไปเดินเวียนอีกนะคะ
แล้วอย่างที่ไปสนามหน้าเมืองนี่ไปทำอะไรบ้างคะ
ค่ะนอกจากเดินแล้วก็คือรำไทเก๊กค่ะ
อื
แล้วก่อนหน้านี้ก็คือรำกระบองแต่ว่าบังเอิญรำกระบองเนี่ยค่ะมีอยู่เจ้าหนึ่งเขารำตอนตี
ม
5:30มันเช้ามากก็เลยขอเปลี่ยนว่ามารำที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็จะมีรำตอน6 โมงนะคะตอนนี้แล้วก็รำไทเก๊กค่ะนะคะไทเก๊ก
ค่ะ
ไทเก๊กนี่ดีค่ะ
อย่างกิจกรรมรำไทเก๊กเนี่ย เราได้ส่วนไหนอะไรยังไงบ้างอะคะ
มันได้เกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นนะคะคุณน้อง
ที่เราแบบขยับตัวอย่างงี้ ค่ะ
เส้นเอ็นกล้ามเนื้อ แล้วมันไม่กระแทกเหมือนกับวิ่ง
อืม
ไม่กระแทกกระดูกเหมือนกับแอโรบิกนะคะ
อืม
ตอนอยู่ที่สุราษฎร์รับราชการอยู่ที่สุราษฎร์อยู่นานไป รำกระบองแล้ววันนั้นอาจารย์ผู้ชายท่านบอกเอาละวันนี้เดี๋ยวจะลองรำไทเก๊กให้ดู
ค่ะ
รำตามนะดิฉันก็ตั้งใจรำตามท่านทุกอย่างท่านบอกว่า
อืม
หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ทำท่าที่แบบอย่างขออนุญาตนะคะถ้าหายใจเข้าเราก็ต้องเอามือเข้ามาที่ตัวสมมุตินะฮะหายใจเข้า
อืม อืม
อย่างนี้ใช่ไหมฮะหายใจออกก็อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ทำตามปรากฏว่าไม่ได้นอน3 อาทิตย์ค่ะ ไม่ได้นอนเลยค่ะเพราะว่า
อืม
ร่างกายเราจะอุ่นตลอดวันตลอดคืนเลยค่ะเหมือนกับเราเป็นไข้ค่ะแต่ไม่ใช่เป็นไข้ ถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าตัวรุมๆอะค่ะตัวรุมรุมรุมทั้งวันทั้งคืนเลยปลายมือปลายเท้านี่อุ่นไปหมดเลยนะ
ค่ะ
ก็ไปถามอาจารย์อาจารย์ก็งงผมไม่เคยได้ยินว่าใครมารำไทเก๊กกับผมแล้วตัวรุมๆทั้งวันไม่ได้หลับไม่ได้นอน ดิฉันก็เลยคิดเอาว่า เลือดมันสูบฉีด
อื
จากการที่เราหายใจเข้าหายใจออกนะคะตามจังหวะแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายถ้าเราไปทำผิดจากท่าที่อาจารย์สอนมันก็จะไปขัดกันกับการหายใจเข้าหายใจออก
ม อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
นอกจากจะได้สุขภาพกายแล้วเรียกได้ว่าเป็นการฝึกสมาธิด้วยนะคะ
ฝึกสมาธิค่ะ
หายใจเข้าหายใจออกค่ะเดี๋ยวเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า ไปถึงปุ๊บไปเจอเพื่อนๆแล้วการรำเรามีความสุขหรือเราแบบรู้สึกยังไงบ้าง feel ไหนอะคะตอนที่ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน
feel แบบว่าดีใจที่ได้มารำนะคะก็ยืนก็จะเริ่มด้วยท่าที่มันเขาเรียกว่าอะไรฮะ ออกเขาเรียกอะไรฮะวอร์มก่อนใช่ไหมฮะก็เป็นอีเออร์ซันซื่อนะคะแบบรับที่ว่าอะไรฮะนับ1
ค่ะ
2 3มาเพื่อที่จะวอร์มก่อนเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นก็จะเริ่มหายใจเข้าหายใจออกก็คือถ้าหายใจเข้าเรียกว่าซี
อืม ค่ะ
อยู่ในเพลงเนี่ยมีเพลงแล้วก็จะมีคนพูดซีเบาๆแล้วก็ฮูฮูนี่คือหายใจออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำท่าให้ตรงตามซีก็คือหายใจเข้า
ค่ะ
แล้วก็ฮูถ้าท่าไหนมันฮูแล้วเราไปซีมันก็จะฝืนไงฮะฝืนลมปราณเขาเรียกว่าฝืนลมปราณเดี๋ยวขอย้อนนิดนึงนะคะที่เมื่อกี้ว่าบอกไปออกกำลังกายนะฮะไปที่หน้าเมืองสิคะ
ค่ะ ค่ะ
วันจันทร์ใส่เสื้อสีเหลืองกันทั้งหมด
อ๋ออ่ะ
ใส่ตามวันวันอังคารสีชมพ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะเป็น
ู
คนนครศรีธรรมราชเนาะใกล้ๆก่อนถ้ามีกิจกรรมเนี้ยก็สามารถไปร่วมได้ที่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสนามหน้าเมืองค่ะ
สนามหน้าเมืองก็จะมี
ค่ะ
ชมรมนั้นอยู่ทำทุกวันไหมคะ
ค่ะ ทุกวันค่ะหยุดวันอาทิตย์แล้วก็ยังมีคนเดินวิ่งแล้วคนเหล่านั้นทั้งหมดเกือบทุกคนจะสวมเสื้อตามสีวัน
อืม อ๋อ
วันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพู
ค่ะ
นะคะวันพุธสีเขียว
อ่า
นะคะวันพฤหัสสีส้มวันศุกร์สีฟ้าทีนี้พอดิฉันไปเดินเดินบางทีเจอเพื่อนที่ค่อนข้างสนิทหน่อยใส่เสื้อไม่ตรงวันเราก็แซวกันวันนี้ใส่เสื้อสีผิดวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าเหมือนขับรถผ่านไปถ้าเห็นเอ๊ะเป็นกลุ่มๆเสื้อสีตามวันนี่ก็คือใช่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็ไปเดินมั่งวิ่งมั่งก็แล้วแต่นะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของสุขภาพจิตเราบ้างเราทำอย่างไรให้เราแบบเป็นสุขภาพจิตที่ดีร่าเริงแจ่มใสเบิกบานหรือว่ามีความสุขในวัยเนี้ยค่ะ
สุขภาพจิต ค่ะค่ะ
ยังไงบ้างเคล็ดลับนิดนึง
ก็ต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ตั้งแต่เด็กค่ะดิฉันเป็นเด็กผู้หญิงที่โตในวัด อายุ 8-9 ขวบนี่แม่พาไปวัดวัดสวนป่านค่ะ
ค่ะ
นะคะก็นั่งฟังเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งว่าไปเรื่อยนะคะ ทีนี้ ก็สามารถจะจำคำสอนท่านได้บ้าง
ค่ะ
นะคะพอมาเรียนในโรงเรียนนะคะโตขึ้นทำงานทำการมันก็อยู่ในหัวในสมองของเราอะค่ะก็คือทำดี
ค่ะ อื
นะคะไม่ทำความชั่วใหม่ๆนะคะ
ม
แต่แล้วระหว่างรับราชการอยู่ก็อาจจะมีบ้างอะค่ะนะคะที่ว่าเราก็ทุกคนอะนะคะก็จะมีปฏิกิริยาจากเพื่อนบ้างอะไรบ้างเราก็สามารถที่จะรับตรงนั้นได้โดยที่เราไม่ต้องมาตั้งอกตั้งใจว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะมันก็เป็นธรรมชาติไป พอเกษียณแล้วดิฉันก็มาเป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่4
ค่ะ
ปีครึ่งระหว่างนั้นก็ อาละเริ่มว่างแล้วนะคะ ไปเรียนค่ะ
ค่ะ
<laughs> เรียนสมาธิของเป็นครูสมาธิ
อืม
ของหลวงพ่อวิริยัง นะแล้วก็ ไปเรียนที่โรงเรียนที่วัดพระธาตุนะคะถ้าเป็นพระเขาเรียกว่านักธรรมไงคะคุณหนู
ค่ะ
นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกแต่ถ้าเป็นฆราวาสอย่างเราเขาเรียกว่าธรรมศึกษาตรีโทเอก
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับธรรมะเบื้องต้นทั้งหมดนะฮะอะไรที่เคยจำได้จำได้มั่งไม่ได้มั่งก็จะได้มารู้แล้วก็มีหมวดหมู่ต่างๆนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วดิฉันเรียนบาลีอีกค่ะ <laughs> บาลีไวยากรณ์นะคะก็จนเข้าใจแต่ว่าไม่ถึงกับจะไปสอบเป็นอะไรฮะปริญญา1 2 3อะไรนะฮะนะคะและสุดท้ายขณะนี้ดิฉันเรียนอภิธรรมอยู่ค่ะ
ค่ะ
พระอภิธรรมเป็นธรรมศึกษาเป็นธรรมชั้นสูง
อืม
ที่พระพุทธเจ้าทรงสอน
ค่ะ
นะคะ ตอนนี้ดิฉันเรียนอภิธรรมอยู่นะคะไม่มากหรอกค่ะเขาเรียนกันประมาณ 4-5 ปีเรียนไปเรื่อยๆ
อืม
ตรงจุดนี้ทำให้เราได้เห็นว่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะไม่ใช่มีอะไรที่เป็นตัวเป็นตนของเราสักอย่างหนึ่ง
อืม
นะคะ
การแบบเรียนรู้เรื่องของธรรมชาติด้วย
ค่ะ
แบบนี้เรียกว่าการเรียนไม่มีที่สิ้นสุดวัยไหนก็สามารถเรียนรู้ได้อื้อฮือถือว่าเหมือนเป็นการฝึกสมองเราด้วยมีสมาธิด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ เรียนได้นะคะ ค่ะค่ะ <laughs> ดีมากเรื่องมีสมาธิดีมาก
อยาก ค่ะ เน้นย้ำคุณผู้ชมนิดนึงค่ะอย่างที่เราคุยมาตั้งแต่ต้นรายการเลยก็คือเรื่องของน้ำ น้ำเนี่ยสำคัญมากๆตื่นเช้ามาดื่มน้ำก่อนเลย5 แก้วอันนี้เคล็ดลับจากคุณมลินีนันท์นะคะเดี๋ยวเราลองทำดูนะคะว่าเดี๋ยวพอในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะเป็นผู้สูงวัยที่สวย
นะใช่ <laughs>
<laughs> ยังสุขภาพดีแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายนี่ก็สำคัญเหมือนกันแล้วก็กินอาหารที่ดีควบคุมอารมณ์มองโลกในแง่บวกสามารถช่วยได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะช่วยได้หมดเลยค่ะ
วันนี้ก็ รู้สึก ดีใจมากที่ได้มาทราบเคล็ดลับนะคะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้นำไปปฏิบัติตามง่ายๆเลยคือเรื่องของการดื่มน้ำนี่
<laughs> ค่ะ
ดีมากๆแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีอะไรฝากทิ้งท้ายนิดนึงไหมคะอยากบอกถึงกับคนที่ใกล้เกษียณวัยใกล้เกษียณและ จะเป็นผู้สูงอายุแล้วอย่างเงี้ยค่ะนิดเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากจะดูแลเรื่องสุขภาพกายอย่างที่บอกแล้วนะคะซึ่งมีตำราเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอย่าลืมสุขภาพใจนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
อะไรที่มากระทบเราช่างมัน
ค่ะได้ค่ะ
ฟังก็งั้นแหละ เสียงที่เข้ามาก็งั้นแหละ
<laughs> ค่ะทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่ที่ตัวเรานั่นเองวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษนะคะคุณมลินีนันท์
ค่ะ ใช่ ใช่
ณัฐศรีวัฒน์ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันรวมถึงผู้ร่วมรายการวันนี้ได้เคล็ดลับดีๆไปเลยก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแบบจับผิวดูนิดนึงว่าโอ๊ยผิวแบบเนียนมาก
เนี่ยที่ตั้งอยู่นี่คือน้ำนะฮะต้องสาธิตการกินน้ำ
อา